สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับช่อง Aofbha Channel ในช่วง AA Reaction นะครับ วันนี้เราจะมา React บอกไว้ก่อนเลยว่า คลิปนี้ผมชอบมาก ผมดูแล้ว ผมบอกเลยผมสารภาพเลยว่าคลิปนี้ผมดูแล้ว แต่ว่า ทุกครั้งที่ผมดูคลิปนี้นะ ผมจะแบบ <laughs> ขอบอกเลยว่า โอ้ สวงสวรรค์สุดๆชื่อคลิปชื่อว่าคลิป Jenlisa More Love นะครับ หรือว่าชื่อภาษาไทยก็คือใครบอกเจนนี่เก็บอาการเก่งอ่ะเจนนี่เก็บอาการเก่งหรือไม่เก็บแบบใคร นะฮะคลิปนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณช่องคิมมายเหมือนเดิมเลยครับ ที่ทำคลิปดีๆมาให้ดูกันซึ่งผมชอบคลิปช่องคุณมากดูทีไรผมนี่เพลิดเพลินจำเริญใจและฟินตามทุกทีเลย เอาละกลับเข้ามาที่คลิปของเราก่อน เจนนี่ More Love ใครบอกเจนนี่เก็บอาการเก่งอ่ะเจนนี่จะเก็บอาการกับใครเก่งอย่างที่พูดไป ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วล่ะมีอยู่คนเดียวนะฮะเดี๋ยวไปชมกัน ว่าจะฟินตามกันไหมแต่ผมพูดจริงๆนะผมดูคลิปนี้กี่ครั้งก็แบบว่า ไปดูเลยดีกว่า พูดเองเขินเองโอ้ คิมเจนนี่ที่หลายคนมักมองว่าเธอไม่ค่อยเก็บ แต่ถ้าสังเกตแล้วจะรู้ว่าเธอแสดงออกตลอดเวลา โดยเฉพาะกับ ลิซ่า
Lisa came in first. She was just this amazing dancer that just came right over from Thailand, and back then she had really short hair and she had
จำได้เลยผมมาก
black hair. She was really skinny. And she came in looking like this little
member ที่เจอครั้งแรกแล้วประทับใจ
thing. That could just kill. Yeah.
ทุกความรู้สึก ลึกลับที่มันมีความหมาย อาจคล้ายๆคำว่ารัก ไม่เคยรู้ใจตัวเองสักที มันคือความอ่อนไหว กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทับภายในจิตใจ เชียร์ตลอด นี่คือรักจริงๆใช่ไหม ไม่ใช่ฉันคิดไปอย่างนั้นคนเดียว เราสังเกตอาการเจนนี่นะตอนแรกผมว่าเอ๊ะผมมาคิดไปเองหรือเปล่าหรือว่าเพราะว่าคลิปหลายๆคลิปเนี่ยมันตัดมาทำให้เรารู้สึกอย่างนั้นแต่ ผมดูคลิปนี้แล้วผมบอกเลยว่า <laughs> เธอเก็บความรู้สึกได้ไม่เก่งจริงๆฮะ ไม่เคยรู้ใจตัวเองว่ารักเธอ มันคือความอ่อนโยน กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทักภายในจิตใจ นี่ใช่ไหมอะไรที่ใครเรียกกันว่ารัก เธอคือใครคนนั้น เธอรู้สึกกับฉันหรือเปล่า
You guys should be very proud of yourself because
รักมา เพียงเธอ มันคือความอ่อนโยน กลายเป็นคำว่ารักเข้ามาทักภายในจิตใจ
ลิซ่า ขอบคุณที่ให้ energy กับพวกเรา เป็นมือมันลุงเล่ของเรา รักนะจุ๊บจุ๊บ
รักเธอ This time I have you เพราะเวลานี้ฉันมีเธอ พอแล้ว โอ้ยจีตายจีตาย เอาดูดิผมหมุนตาผมจะไหลคือผม นี่ขนาดดูไปแล้วดูอีกดูแล้วดูอีกนะผมรู้สึกแบบ คลิปนี้มัน ให้ผมประทับใจอ่ะผม รู้สึกว่าผมประทับใจกับคลิปนี้มากนะครับแต่ผมอะ อย่างที่ผมพูดเสมอนะว่าผมอะ ยังไงก็ได้ <laughs> แค่กัปตันยังเป็นคนเดิมก็พอจะเป็นเรือเรือช่างเรือไหนก็แล้วแต่ นะฮะ ขอแค่ดูแล้วรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นความรู้สึกปลื้มใจมากกว่านะผมใช้คำว่ารู้สึกปลื้มใจเพราะว่า มันเป็นความรู้สึกดีนะครับที่อาจจะมี สมาชิกในวงหรือว่ารุ่นพี่ในวงใครก็ตามแต่นะจะเป็น จีซูเจนนี่หรือว่าตัวโรเซ่เองนะฮะ ที่เขาเข้ามาให้ความรักความเอ็นดูกับลิซ่าของพวกเราใช้คำนี้แล้วกัน ที่ทุกคนนะให้ความรักความเอ็นดูกับลิซ่าครับอาจจะเป็นในฐานะพี่ฐานะเพื่อนหรือฐานะ เพื่อนสนิทพี่น้องหรือยังไงก็แล้วแต่ผมมองภาพรวมที่ว่า อย่างน้อยทุกคนรักน้องจริงๆนะฮะผมเห็นได้เลยอย่างเจนนี่เนี่ยอาจจะ <laughs> หลายคนอาจจะมองว่าโอ้โหลึกไปกว่านั้นหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะอันนี้เราจะไม่พูดถึงกันนะที่บอกนะว่า แล้วแต่คนที่เขาจะตัดสินใจเลยว่าคุณจะเลือกยังไงตัดสินใจยังไงมองคลิปออกมามองการกระทำมองสายตาออกมาเราจะเป็นยังไงแต่ อย่างที่ผมบอกครับบทสรุปภาพรวมทั้งหมดของผมมันก็คือจะยังไงก็แล้วแต่ผมดีใจที่มีคนรักน้องฮะดีใจที่มีคนมองสายตาอย่างนี้กับน้องมีคน support มีคนคอยดูแล ทั้ง3คนผมใช้คำนี้เลย รักหมดฮะ หมดใจจริงๆฮะโอเคก็จบไปครับกับคลิปJenlisa More Love ใครบอกเจนนี่เก็บอาการเก่ง ไม่รู้แหละแต่ผมว่าไม่เลยสักนิดนะฮะ โอเคจบจริงๆแล้ว ยังไงผมอย่าลืมนะครับอย่างนี้อย่าลืมนะฝากกด ไลค์เฟซบุ๊กแฟนเพจด้วยนะฮะช่อง AA Reaction นะครับผมไปกดกันไว้เพราะว่าอย่างที่บอกครับหลังๆนี้ผมก็อย่างที่เห็นนะฮะโดนบล็อกบ้างไม่โดนบล็อกบ้างนะครับแต่บางคลิปอาจจะไม่ทุกคลิปนะบางคลิปที่ผมไปลงใน Facebook เนี่ยมันลงได้นะครับอย่างใน Veo เนี่ยลงได้อยู่ละก็ไปดูกันได้ผมจะทิ้งคลิปลิงก์ไว้ด้านล่างครับเวลาคลิปไหนที่ไม่สามารถดูได้แต่ยังไงก็รบกวนไปกดFacebook ไว้หน่อยละกันนะครับตามลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเลยครับยังไงฝากคลิปนี้ดูแล้วชอบใจยังไงอยากให้ทำอีกยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนกับพวกเรา AA Reaction นะครับวันนี้ไปก่อนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าดูคลิปอะไรบอกกันมาได้เด้อบ๊ายบาย